สวัสดีครับ ผมแพ้ผมจากพีวันสาขาขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมากับจอ Android ตรงรุ่นยี่ห้อ MICHIGA นะครับสำหรับใส่รถ MITSUBISHI PAJERO นะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวที่เป็น Air Auto นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็ดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ มาในหน้ากากสีดำเงานะครับ เป็นชิ้นใหญ่เลย รวมช่องแอร์ด้านข้างด้วยนะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับสำหรับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค Ram สอง ROM สามสิบสอง สี่ core นะครับผมตัวนี้สำหรับนะครับในกล่องก็ประกอบไปด้วยชุด สายไฟตรงรุ่นของ Pajero นะครับ มาพร้อมกล่องสำหรับต่อ control พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็จะมีชุดปลั๊ก เอ วี in เอ วี out นะครับ ไว้สำหรับต่อจอเพดานนะครับปลั๊กชุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นปลั๊กสำหรับต่อกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็สำหรับสองเส้นนี้จะเป็นเสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับสองเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุด ยู เอส บี มาให้สองชุดนะครับ ตัวนี้ สุดท้ายก็จะเป็นตัวระบุตำแหน่งของ จี พี เอส นะครับ นี่นะครับสำหรับนะครับรูปร่างหน้าตาภายในตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นวิทยุได้นะครับ เล่นเพลงจาก ยู เอส บี ได้ แล้วก็เล่นไฟล์วิดีโอที่เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถปรับแต่งเสียงผ่าน อี คิว ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มี Google Map ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี นี่นะครับ Easy Connect นะครับ ไว้สำหรับสะท้อนภาพจากหน้าจอมือถือขึ้นหน้าจอ Android นะครับ มี Facebook นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว มี Look ที วี นะครับ มี Netflix มี YouTube มี Spotify แล้วก็แอปที่เป็นแอปแผนที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี Play Store นะครับ ถ้าต้องการโหลดแอปเพิ่มก็โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องตัวนี้กันนะครับ ว่าจะสเปคอะไรนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาที่ระบบนะครับ ล่างสุดเลยนะครับ ระบบนะครับ ที่เกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค Ram สอง ROM สามสิบสอง นะครับ Android เวอร์ชันสิบ แล้วนะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นไหลดีทีเดียวนะครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ขอนแก่น แล้วก็ พี วัน ทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยนะครับ โทร ศูนย์แปดสอง หนึ่งสองหนึ่ง ห้าเจ็ดสามสาม นะครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ